คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำพูดคำหยาบ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมโดยเด็ดขาด การพนันมีความเสี่ยงไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ
สวัสดีนะครับนะ เอฟ ซี ของพี่คิงทุกท่านรวมถึงผู้ชมที่ผ่านไปผ่านมานะครับนะก็กลับมาพบกับพี่คิงอีกครั้งกับช่อง คิง โพธิ์ดำ V สาม นะครับนะอ่าก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์กด sub กดแชร์ให้ด้วยนะครับนะครับสำหรับช่องใหม่ของพี่คิงตอนนี้เป็นช่องหลักไปแล้วนะ <laughs> เออถึงมันจะเป็นช่องใหม่แต่ตอนนี้มันเป็นช่องหลักไปแล้วนะครับนะช่องอื่นบินหมดแล้วนะครับนะโอเคมา แจ้ง Lucky Time รอบเช้าสักนิดนึงก่อนนะรอบเช้าวันนี้พี่คิงเป็นคนแจ้งเองเห็นไหมอ่า พี จี มีสี่เกมตามนี้โจ๊กเกอร์มีสี่เกมนะวันนี้แล้วก็ พี พี มีสองเกมรู้สึกจะเป็นเกมใหม่หมดเลยนะสำหรับใคร พี พี นะอ่าก็ตามที่แนะนำไปเลยนะครับนะจากการลองเล่นเมื่อวานนะครับนะ สองสาม วันนี้นะเท่าที่ลองอาแปะประมาณนี้เลยช่วงจ่ายอยู่จะอยู่ประมาณคูณสิบคูณสิบสี่กำลังดีนะครับนะส่วนเรื่องตกดำช่วงนี้ก็ยังตกดำง่ายอยู่แต่วันนี้พี่คิงลองไปแล้วเมื่อเช้ารอบหนึ่งนะสิบห้านาทีได้มั้งเนี่ยนะเออ ก็ ถามว่าตกดำง่ายไหมวันนี้ไม่ค่อยนะครับนะสิบห้านาทีตกดำรอบเดียวเหมือนที่แจ้งเนาะพี่คิงได้มาห้าร้อยนะประมาณโดยรวมเอ้ยไม่ถึงสามร้อยกว่าเนาะอ่ะตอนนี้ก็สิบโมงครึ่งแล้วนะเดี๋ยวเรารีบกันสักนิดนึงจะสิบโมงครึ่งแล้วเนี่ยให้ดูบรรยากาศในกลุ่มสักนิดนึงแล้วกันนะเดี๋ยวว่าจะซ้ำแปะสักหน่อย อ่า เมื่อคืนพึบพลับพึบพลับใช้ได้นะส่วนมากจะไปแตกเกมสายปั่นซะเยอะนะช่วงนี้เหมือนที่พี่คิงบอกช่วงนี้นะเกม สายซื้อก็ไปปั่นได้เนาะลองเปลี่ยนสไตล์การเล่นบ้างพลิกแพลงกันไปนะในกลุ่มก็จะเป็นการแจ้งเกมเหมือนที่เห็นเลยนะครับนะตอนนี้สมาชิกของเราวันนี้นะ เท่าไหร่วะ ห้าพันเก้าสิบสอง คนแล้วนะตอนนี้เป็นกลุ่มสามแล้วนะครับนะกลุ่มสามก็ใกล้จะเต็มแล้วแหละนะ โอเคส่วนคนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มก็คอมเมนต์แรกเช่นเคยนะครับนะมา รอบเช้าเรามาซ้ำแปะกันสักหน่อยเหมือนที่บอกนะช่วงนี้แนะนำให้กดตัวคูณต่ำๆเลยนะคูณสิบคูณแปดคูณสิบสองเหลือๆเอาจริงคูณสูงก็ไม่ได้ว่าจะจ่ายเท่าที่พี่คิงดูในกลุ่มด้วยนะมีคนกดคูณสิบหกคูณสิบแปดคูณยี่สิบ ไม่ไม่ได้ต่างกันเลยความเสี่ยงสูงกว่าด้วยนะมา test ให้รอบสองวันนี้กับอาแปะ caishen wins มาวันนี้เราพามารอบสอง สามร้อยพอนะเมื่อเช้าพี่คิงถอนเอาไปแล้ว ไม่ใช่ถอนเอาไปหรอกเนี่ยเอาใส่มาแค่สามร้อยพอนะมา test ให้ดูว่าเหมือนเดิมตัวคูณต่ำก็ยังจ่าย อะโถ มาดูกันไม้แรก เป็นอย่างไร โอเค ผ่าน เหมือนที่บอกเลยนะวันนี้พี่คิงเล่นแทบจะไม่ตกดำเลยส่วนคนที่บอกตกดำเนี่ยไม่รู้เขาเล่นกันยังไงเขาน่าจะเล่นตัวคูณสูงนะ อ่ามาดูกันไม้แรกหกสิบสี่บาทเออ โอเค very good อยู่ เหมือนที่บอกเลยนะครับนะส่วนคนที่เป็นมือใหม่อ่ะเราพูดถึงมือใหม่กันสักนิดนึงแล้วกันนะคนที่เป็นมือใหม่เหมือนที่พี่คิงแนะนำบางคนเข้ามาแล้วหวังตัวคูณสูงๆเพื่อจะให้มันจ่ายเยอะๆอะไรประมาณนี้ ความเชื่อนี้เป็นความเชื่อที่ผิดนะเอาจริง ถามว่าตัวคูณสูงมันจ่ายเยอะกว่าไหมถ้ามันแตกมันจ่ายแต่ถามว่ามันมาเล่นในช่วงที่โอ้โตย โอ้โถ ไม่มี combo เลยนะมาเล่นในช่วงที่ตัวการหมุนตัวคูณเสี่ยงขนาดนี้ ถามว่าเป็นการเล่นที่คุ้มค่าไหมไม่เลยนะครับนะสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะเอาแค่คูณแปดคูณสิบคูณสิบสองเหลือๆจริงๆนี่มันที่เห็นเห็นไหม ไม้ละร้อยกำไรร้อยเจ็ดสิบแปดนะ กำไร หนึ่งจุดห้า เท่า นะไม่ใช่ หนึ่งจุดห้า ดิ สองจุดห้า เท่านะเหลือๆเลยจริงๆนะสำหรับตัวคูณต่ำๆมันที่พี่คิงแจ้งเนาะ จริงๆเราไม่จำเป็นต้องกดตัวคูณสูงเลยครับนะสำหรับเกมช่วงนี้นะเพราะเหมือนที่บอกช่วงนี้เกมมาในลักษณะของการจ่ายแบบรูปแบบการกวาดจอเข้าใจคำว่ากวาดจอไหม คือแม่งมาเต็มกระดานอะรอบเดียวโบ๊ะเดียวรู้เรื่องโบ๊ะเดียวรู้เรื่องนะจริงๆการ เล่นตัวคูณสูงๆส่วนมากมันจะไปวัดใจกับการที่แบบอืม combo เยอะแยะอะไรประมาณนั้นเกมมาในรูปแบบ combo นะ combo โบบะถึงจะ work นะแต่ถ้าตอนนี้เหมือนเกมมันมาแบบนี้นะดูเห็นไหม combo น้อยเนี่ยแทบจะไม่มี combo เลยนะแต่มันจ่ายในลักษณะการกวาดเต็มแผงเดี๋ยวเราลองดูว่ารอบนี้เป็นยังไงนะรอบนี้ยังไม่แตกยังพูดไม่ได้ <laughs> เออนะ ส่วนมากเกมจะมาในรูปแบบการกวาดเต็มแผงเออโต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 เคโบนี่เห็นไหมอย่างน้อยมีครึ่งจอนะ แต่รอบนี้ยังเบาอยู่ โอเค ได้อยู่ไม่ขาดทุนแล้วนะ ตามที่เห็นเลยคูณสิบจริงๆก็จ่ายเพื่อนนะไม่จำเป็นต้องกดตัวคูณสูงเลยเห็นไหม ถ้ามันจะจ่ายมันจ่ายเหมือนกันเหมือนที่พี่คิงแจ้งทุกรอบคูณแปดมันก็จ่ายนะ เออ แล้วจะกดคูณสูงมาทำไมในเมื่อ ทุนเราน้อยอ่ะนะเหมือนที่บอกสำหรับคนที่แบบเพิ่งมาใหม่นะอันนี้เอาเอาพูดถึงคนที่มาใหม่แล้วกันนะเอานี่เห็นไหมอ่ามาแล้วกวาดเต็มแผง ยังไงลูก โบะโบะโบะโมย เข้าฟรีเฉยยังไงลูก อ้าวสั้นอ้าว อ้าว อ้าว ค้าง <laughs> เอ้าค้างเฉย เฮ้ยลูกโอ้ scatter ห้าตัวรอแล้วเนี่ย ฮะยังไงลูก โอ้ค้างจริงจัง เฮ้ยอ้าว หลุดเฉยอ๋อ เออ อ่ะ โอเคมา โอ้โหหลุดเฉย แต่ไม่เป็นไรมันหลุดมันก็มาต่อตามที่มันเข้าฟรีนั่นแหละนะเป็นให้เห็นบ่อยช่วงนี้นะถ้าเกมไหนคนเล่นเยอะมันจะเป็นอย่างนี้แหละนะหรือไม่ก็เพิ่งอัปเดตมาใหม่ๆเกมจะไม่ค่อยนิ่งมันก็จะเป็นอย่างนี้นะก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ โอ้ยไม้นี้โบ๊ะประทัดรอแล้วลูก โอ้ ยวายตั้งยังไงลูกมีต่อไหม อะโถได้ชิง ยังไงโอ้โห คอมโบน้อยมากดูดิเห็นไหม เหมือนที่พี่คิงบอกเลยรอบนี้ก็มาแบบรอบที่แล้วที่พี่คิงเล่นเลยนะกับเมื่อเช้าก็เหมือนกันนะเมื่อกี้เนี่ยเพิ่งเล่นเลยมันจ่ายในลักษณะการกวาดเต็มแผงรอบเดียวแล้วก็จบกันนะส่วนที่ว่ามันจะจ่ายกี่ไม้อันนี้เป็นเรื่องแล้วแต่รอบว่ะ นะ อะโต เออ มาทีละจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บ นะมือใหม่พี่คิงแนะนำเลยช่วงนี้นะสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะอย่ากดตัวคูณสูงครับนะมันได้ถามว่ามันได้ไหมมันมีโอกาสได้สูงแต่ มันคุ้มเสียหรือเปล่าลองชั่งน้ำหนักดูนะ ส่วน ตอนนี้นะเหมือนที่ลองคิดดูนะเหมือนตอนเหมือนที่ลองเปรียบเทียบดูไม่ใช่ลองคิดดูพูดผิดนะเหมือนที่ลองเปรียบเทียบดูนะ ตัวคูณเดียวเลยที่จะจ่ายเหมือนตัวคูณช่วงนี้ ตัวคูณไหนก็จะจ่ายอยู่งั้นนะจริงๆแล้วแม่งแปดคูณสิบสมมุติถ้ามันจ่ายอยู่เห็นไหมปุ๊บ แม่งก็จ่ายอยู่สองรอบเนี่ยเห็นไหม แล้วเราจำเราจำเป็นต้องไปเล่นตัวคูณสูงทำไมในเมื่อตัวคูณสูงแม่งตกดำง่ายนะเหมือนบางทีบางคนเนี่ยเอามาสามร้อยเหมือนพี่คิงรอบนี้พี่คิงเอามาสามร้อยเห็นไหม พันร้อยเห็นไหมเออก็ได้เรื่องเหมือนกันแหละเอาจริง อ่ะเดี๋ยวแคปแจ้งในกลุ่มนิดนึงแล้วกัน อ้าวไม่ติด อ้าว อ้าวพอคุณจะแจ้งเขานั่นแหละค้างเฉย ยังไงลูกอ่ะมาแล้ว โอเค นะมันได้พี่คิงแจ้งเลยสำหรับมือใหม่นะอย่าไปเสี่ยงให้ตกดำครับนะไม่คุ้มค่าเลยกับการที่แบบเอาตัวเองไปตกดำนะลองดู ประมาณนี้แปดคูณแปด แปดคูณสิบ แปดคูณสิบสองสำหรับเกมช่วงนี้นะใช้คำว่าช่วงนี้นะเพราะว่าเหมือนที่พี่คิงแจ้งว่าเกมจะมีการอัปเดตทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะก็ต้องมาแก้ทริคแก้ทางกันไปเรื่อยๆนะเหมือนรอบที่แล้วที่เราเล่นเห็นไหม เราใช้เทคนิคแบบนี้ไม่ได้นะเพราะเกมจ่ายในรูปแบบของการสเปซสปะมากแม่งตัวคูณไหนก็ไม่รู้นะจับทางไม่ได้แต่รอบนี้เหมือนที่เราเห็นเลยสองสามไฟ สามสี่ไฟแล้วไม่ใช่สองสามไฟเกมมาในรูปแบบนี้ตลอดเลยนะครับนะจ่ายตัวคูณเดียวนะยาวๆก็ลองเล่นดูนะลอง ใช้วิจารณญาณในการเล่นดูนะแต่พี่คิงแนะนำช่วงนี้ว่าอย่าเล่นตัวคูณสูงเลยไม่คุ้มเลยนะโอเคประมาณนี้นะวันนี้พอแล้วไม่ต่อแล้วดีกว่านะจะหมด lucky time แล้วนะโอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์พี่คิงด้วยและเช่นเคยนะไม่แนะนำเล่นตามรับชมเพื่อความบันเทิงนะส่วนคนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มคอมเมนต์แรกเช่นเคยนะครับนะวันนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวรอบเที่ยงรอบบ่ายเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะวันนี้จะจะเล่นหรือเปล่านะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ